เอาไงดี
สวัสดีค่ะ มา มา มาวันนี้ได้เจอกันนะคะ
ดีครับ
ทั้งคู่พร้อมอยู่แล้วอ่ะเดี๋ยว
โอเคใจเย็นๆใจเย็นๆยังไม่ทำอะไรเลย
มันต้องหาตำแหน่งที่ใช่เนอะเออ โอเค เดี๋ยวให้ปอนด์ภูวินทร์ทักทายหน่อยค่ะ เพราะว่ามีคนที่มาในงานของเราแล้วก็มีคนที่ชมอยู่ทาง Facebook Live ด้วย
ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมปอนนะครับ
ครับผมภูวินนะครับดี
อัปเดตก่อนตอนนี้มีผลงานอะไรยังไงบ้างค่ะ
ตอนตอนนี้ก็อ่ายังเงียบๆอยู่ครับแต่ก็มีงานเข้ามาเรื่อย
อ่ามีเรื่อยๆครับ
ๆยังไง งานมีเรื่อย
แหมก็ตรงไปนะบางเราอะตรงไปนะบางครั้งอะ
ไม่น่าจะเงียบนะคะ สัมผัสได้จากแฟนๆทุกคนตรงนี้ อ้าว ปกติแล้วเนี่ยทำอาหารกันไหมคะ
ๆคือผมอะไม่ค่อยถนัดเรื่องการทำอาหารครับคือถ้าจะทำอาหารเนี่ยต้องเป็นเขาแล้วทำเก่ง
อืม
ก็พอทำได้ครับ
ปกติเมนูอะไรคะภูวินที่ที่ทำ
ปกติเป็นเมนูทั่วไปอะครับก็เป็นพวกแบบหมูทอด
โอ้โห
ข้าวหมูทอดข้าวกะเพรา
โอ้โห
อะไรนะอ่าไข่เจียวใช่
หมูสไลด์ด้วย
อ่าใช่หมูสไลด์ด้วยแบบบางครั้งอ่ะเราก็ไม่อยากจะพูดเองอะนะ
ทุกคนตอบให้หมดแล้วเออ
เออ
เอออ่ะทีนี้ทีนี้แสดงว่าวันเนี้ยภูวินจะเป็นเชฟใหญ่ใช่ป่ะ
ครับผมเป็นผู้ช่วยฮะ
แล้ว ปอนเป็นผู้ช่วย โอเค
เฮ้ยแต่
เฉลย
ผมเป็นเชฟใหญ่ดีเหรอไม่มีใครอยากเห็นพี่ปอนทำอาหารบ้างเลยเหรอ
ดีป่ะ
หรือว่าหรือหรือว่าหรือว่าหรือว่าเราจะลองสลับกันวันนี้ผมเป็นคนทำแล้วคุณเป็นผู้ช่วย
หรืออยากลองชิมฝีมือพี่ปอนไหม เออแล้วเดี๋ยวผมกำกับให้เอาไหม
อ่า ได้จะรอดไหมเนี่ย
รอดรอดยังไงก็รอด
อ่ะอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะคะผ้ากันเปื้อนอยู่ตรงนี้แล้ว รบกวนก่อนค่ะแน่มีผ้ากันเปื้อนแล้ว นี่ผ้ากันเปื้อนลายพิเศษที่เราบอกนะคะว่างานนี้งานเดียว the only one the one and only โอเค แต่ถ้าผูกไม่ไม่ไม่ได้ต้องช่วยช่วยกันแล้วล่ะค่ะสงสัยอ่ะอ่ะ
อ่าคุณช่วยผมหน่อยคุณช่วยผมหน่อย
ต้องช่วยกันหน่อย
อยู่นิ่ง
เพราะว่าเดี๋ยวมันไม่แน่น
ๆอะไรนะโอ้โห
มีเสียง
ถูกเองยังไม่เกินไป เอาเหรอเกินไปแล้วเหรอ
อะไร เกินไปมาก
ขอโทษขอโทษขอโทษ
มีเสียงมาว่าเกินปุยมุ้ยเฉลยก่อนดีกว่าค่ะ วันนี้เมนูที่จะมาทำก็คือ
สปาเกตตี้ผัดเบคอนครับ
อืม
อ่า
แค่นี้ก็อร่อยแล้วเนาะ แค่ได้ยินชื่อ โอเคค่ะ ทีนี้เนี่ยวันนี้อย่างที่บอกไปแล้ว ก่อนที่จะลงมือทำทำไมถึงเลือกเมนูนี้อะคะ
ยังไงดี
ก็คือเมนูเนี้ยผมชอบครับ
<laughs> ยังไงดี
มันก็เลยมีความพิเศษ
ไม่ ไอ้คือตอนแรกเริ่มจากที่ว่าเขาถามว่าเอออยากทำอาหารอะไร
อ่า
ผมก็เลย ถามเขาว่าเออมีอะไรแบบอยากกินไหมนะตอนนี้เขาบอกว่าเอออยากกินสปาเกตตี้ผัดเบคอนก็เลยอ่ะโอเคเรามาทำกันแต่ว่าเพิ่งมาไฟเอาทีหลังว่าทำเสร็จแล้วพี่ยังไม่ได้กิน
ค่ะ เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มากเดี๋ยวก่อนแล้วทีนี้เนี่ยไหนๆแล้วเราก็กำลังจะมาดูวัตถุดิบนะคะ มีอะไรบ้าง เปิดวัตถุดิบกันสักหน่อยแล้วก็เคล็ดลับสักนิดสักหน่อย
อ่ะตอนนี้เรามีน้ำมันมะกอกนะครับ มีพริกไทย
ค่ะ
มีพริกแห้งอ่ะพริกแห้งพริกแห้ง
พริกป่นเอาพริกแห้ง แห้ง
มีกระเทียมมีเกลือ
กระเทียม
มีใบโหระพา มีเบคอน อันนี้น่าจะเป็นออเรกาโน่มั้งครับ แล้วก็มีเส้นสปาเกตตี้ครับ
โอเค
สรุปคือผมเป็นคนทำหรือว่า
มา ตกลงใครทำตกลงกันได้ก่อนไหมใครทำปอหรือภูวิน
เดี๋ยว
หรือแฟนคลับทุกคนอยากจะเลือกไหมคะ ใครเป็นเชฟใหญ่
อุ๊ยเสียงแอบตีกันอยู่นะเมื่อกี้
โอเค มา
อ่ะงั้นเดี๋ยวให้พี่ปอนทำแล้วเดี๋ยวผม
โอเค
ช่วยดีกว่า อ่ะ
เฮ้ย
เอางี้
จะรอดไหม
เริ่ม เริ่มด้วยอะไร
เริ่มด้วยอะไรครับ
ผมมาถามคุณ
ถ้าเกิดให้ผมเดานะผมว่าน่าจะเบคอนก่อน
ใช่ถูกต้องอ่ะ
เก่งมากผมรู้สึกว่าเมนูนี้
เห็นไหมเขาเขาก็อยู่ในครัวได้นะเขาก็ทำอาหารได้นะ
เออ ธรรมดาที่ไหน
ผมมีคำถามครับเวลาเราอ่าทำเบคอนเราต้องใส่น้ำมันมะกอกก่อนปะ
ต้องถามเชฟ
อ่ะ ปกติเบคอนเป็นอะไรที่มันมันเยอะอยู่แล้วไม่ต้องใส่
อ่าไม่ต้องใส่
ให้เอ่อให้ใส่เบคอนตั้งแต่กระทะยังไม่ร้อน
ครับ
เพราะถ้าทำอย่างเงี้ยน้ำมันมันจะคายออกมาเยอะ เออ
โอเคเก่งมาก
เชฟปอนค่ะ
อ่ะ
เคล็ดลับเหรอครับ
วันนี้เป็นเชฟนะคะ มีเคล็ดลับอะไรบ้าง
มีเคล็ดลับก็คือ
มีเทคนิคไหม
ทำยังไงก็ได้ให้เสร็จครับสำหรับผม
ไม่ใช่เอาทุกอย่างมายำๆกันไว้แล้วเรียกว่าเสร็จนะ ไม่ได้นะ
ต้องลองดูครับ
อ่ะ
เอาคุณให้ผม
เลยอันนี้ไงให้ให้ทำไง
เอาล่ะ มาแล้วนะคะ
เนี่ยค่อยๆค่อยๆทอดเบคอนค่อยๆทอดเบคอน
เชฟใหญ่ของเรากำลังจัดการกับเบคอนแล้วนะคะ
อร่อยเกินไปมุ้ย
อร่อยเกินปุยมุยความอร่อยจากโลกอนาคตนะยังไม่ต้องเสร็จก็อร่อยได้
เอางี้ไหม ถ้าพูดเยอะ เดี๋ยวให้ชิมตอนนี้เลยนะ ตอนยังตอนยังไม่สุกตอนเนี้ยเดี๋ยวให้ชิมเลยนะ
เกินปุยมุยกลายเป็นเราพูดให้นะคะ
สุกยังครับ
ใจเย็นๆครับ ยังไม่สุกครับให้ให้ให้ทอดไอ้
เออยังไม่สุก
ชอบกินกรอบหรือชอบกินเบคอนนุ่ม
ชอบกินกรอบๆครับ
ๆชอบกินกรอบๆงั้นคุณก็รอไปแล้วคุณก็ผัดไปเรื่อย
โอเคต้องถามทุกคนทุกคนชอบกินกรอบๆหรือนุ่มๆกรอบ
ๆอันนี้ก็นุ่มนิ่มดีนะ
ตกลงชอบกรอบหรือนุ่มคะ ถ้านุ่มนี่คือ ฮะ ต้องถาม
ๆแก้ม
ชอบแก้ม
ว่าที่ชอบเออนุ่มนี่คือเบคอนหรือ
ทุกคนตอบแทนหมดแล้ว
อ่าครับ เบคอนแหละ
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 วินเออ ไม่ธรรมดา
เคย
แล้วผมลองทำแบบคุณบ้างเดี๋ยวา
ไม่หรอ
อ่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ต้องช่วยโค้ช
ให้มันลงไปใช่ปะ
อ่าอย่างนี้อย่างนี้อ่ะ
แล้วก็แบบ
โอ้
ไม่ได้ว่ามันมันต้องมันต้องให้มันเป็นองศาลงไปแล้วเราก็เหมือนตวัดขึ้นมา
องศาลงไปแล้วก็ตวัดขึ้นมาอย่างนี้อย่างนี้
เออ
เออเออนี่
เออ
สักพักหนึ่ง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
กระทะลอย
ก็คือแอบเดินหลบมาตรงนี้แล้วนิดนึงนะคะเมื่อกี้ <laughs> โอเค
ให้แบบกระเทียมมันหอมขึ้นมาอีกนิดนึง
ได้
นี่ อยู่ข้างๆตอนนี้นะคะได้กลิ่นเบคอนกลิ่นกระเทียมได้ทุกกลิ่นยกเว้นกลิ่นไหม้ไม่ต้องห่วงนะคะ
อุ้ย
ยังไม่ไหม้นะยังไม่ไหม้
ไม่ได้นะ
ได้ แล้วก็ มันไม่ขึ้นอ่ะผมไม่กล้าทำแรงเดี๋ยวทำแรงเดี๋ยวร่วงหมด
ลองอ่ะลองกล้าทำแรงดิ
โอ้โหตายแล้วทีมงานกำหมัดเลยอ่ะ
นิดนึง
อ่ะ
นี่ใส่พริกแห้งนิดนึง
นี้
ว่าจะเผ็ดไปไหม
ฮะไม่เป็นไรครับเราไม่ได้กิน
โอ้ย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 
ใจเย็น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 
มา แซ่บแน่นอนเมนูนี้ ดูจากปริมาณพริกจะสำลักไปแล้วนึง
สำลักไอพริกแล้ว
อะไรคิดว่าใส่อะไรต่อ
ใส่เส้นต่อ
อ่าถูกต้อง
เพราะคุณแกะมาขนาดนี้ผมไม่รู้เลยว่าเนี่ย
อุ้ย
เฮ้ยกลิ่นหอมมากเลยอะ
ผัดเลยผัดเลย
หั่นหั่นเนี่ย
ผัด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 ใจเย็นจ้านั่นแหละ
เอาผัดผัด
กลิ่นพริกมาด้วยเลย
อันนี้อย่างนี้ได้ครับ
ได้ได้ทำได้
เอ้ย เดี๋ยวไม่รอดเดี๋ยวไม่รอด
เสียวอ่ะ เสียวอ่ะอย่าเลยดีกว่า
โอ้ยโอ้ยติดติด
อุ้ย ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะแต่เสียวมากเลยเมื่อกี้
ถึงขั้นต้องแอบหลบมามุมเวทีนะคะเพราะอยู่ข้างๆเมื่อกี้แทบสำลักพริกค่ะ
แล้วอย่างอย่างอย่างพริกไทย
อ่า
เราใส่ตอน
ใช่แล้วเดี๋ยวจะใส่พริกไทยเกลือเสร็จปุ๊บก็
เกลือ อันนี้คืออันนี้อันอันนี้อันนี้อันนี้น่าจะเกลือปะ
ไหนๆก็มีใบโหระพาก็ตบด้วยใบโหระพา เกลือใช่
อันนี้น้ำตาล
อ่าใช่นี่เกลือน้ำตาล
เดี๋ยวไปถามคนที่ชิมนั่นแหละเนาะว่าตกลง
ได้ครับ
เพราะถ้าใส่แบบโอ้ไม่ยั้งเขาอาจจะตอบได้ว่าอ๋ออันนั้นน่ะเกลือจ้ะ
ร่อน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 ได้ไหมร่อนร่อนแบบร่อนอย่างนี้ เนี่ยลองลองลองร่อนลองลองร่อนไปตรงนั้นแล้วก็วิ่งไปรับไป
ธรรมดาที่ไหน
เป็นอะไรอะเป็นอะไรวะเขาเรียกว่าผักบุ้ง
ผักบุ้งลอยฟ้า
เออผักบุ้งไฟฟ้าเหรอแบบนี้เหรอ
เดี๋ยว
เอาไม่ได้เหรอ
หรือว่าภูวินจะเป็นคนที่เราปอนไปรับ
อุ๊ย
แต่รับได้ไหมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
รับได้ไหมก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ อ่ะ
อ่ะโอเค
ใส่เดี๋ยวใส่เกลือกับพริกไทยหน่อย
ได้
อ่า
อยากได้เผ็ดๆหรือว่ายังไงฮะ
เอาเผ็ดไหม
พริกไทยใส่ให้
เอา
เผ็ดเผ็ด
หอม
เค็มๆ
งั้นใส่เยอะๆเลยใส่หมดเลยดีไหม
อ่ะคุณก็ใส่มา
บอกว่าใจเย็นๆใจเย็นๆเทเทหมดเลยเทหมดเลย
ฉันควรให้เขาใส่ไหมเนี่ยหรือฉันควรใส่เองเนี่ย ใจเย็น แหม
ใส่เยอะประมาณไหน
ค่อยๆใส่ค่อยๆใส่
โอเค
ลงมา อย่างนี้ก็ได้พี่
นี่
โอ้โหหกหก
เออแต่โอ้โหไม่ธรรมดา
ประมาณนี้กำลังดี
อันนี้ก็
ไม่ธรรมดาแล้วนะตอนนี้นะคะเห็นปริมาณของพริกไทยนะคะเมื่อสักครู่นี้โอ้โห
หอมๆครับ
นี่คือการการันตีว่าจานนี้หอมจริง
หอมจริงหอมจริง
หอมๆครับหอมๆชิมดูดิ
เกลือ
เอากรอกปากนะ
โอเคมีคนมีคนตอบแทนแล้วเกลือใช่ไหมฮะ
เอากรอกปากก็ได้นะ
เอาเค็มๆไหมฮะ นิดนึงใส่นิดนึง
ปอนดูรูก่อนนะลูกปอนปอนดูรูก่อนนะ เห็นรูมันใหญ่มากเราสะเทือนใจ ปอนปอนดูรูแป๊บนึงลูก
โอเคนี่นี่นี่กำลังดีฮะ
โอเค
อ่ะใส่เกลือลงมา
นี่เกลือป่ะคุณลองดมสิ
มันดมไม่ได้ อันนี้เกลือถูกแล้ว
โอเคโอเคโอเคผมเชื่อคุณนะ
อ่ะใส่เกลือใส่เกลือ
แต่มันกลิ่นมันเหมือนแบบผงชูรสเหมือนกันนะ
ใส่ลงมา
ไม่เป็นไรครับ
ได้ได้ได้ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ
ได้อยู่ได้อยู่ไม่ได้เยอะมากที่เห็นมันเป็นที่เห็นมันเป็นแค่
มันนะ ภูวิน
ครับ
เมนูเนี้ยเรามีน้ำให้เขาด้วยไหม
น่าจะเฮ้ยมันต้องนะลองดมดิ
อืมใช่
ใช่ไหม
หอมแล้วหอมแล้ว
ใช่ อือหือ
เอาเยอะเอาเยอะไหมครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่งไอนะครับเฮ้ยแต่หอมจริงๆหอมจริงๆแหม
หอมหอมค่ะ confirm confirm อยู่
เอาเยอะไหมครับ
อืมอยากใส่ไหมล่ะเนี่ยอันนี้มันใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้
ใส่นิดนึงดีกว่า
อ่าได้จะได้หอมๆเนาะ
ใช่ ลองดูเนาะผมว่ามันแบบ
ไม่เอาจริงๆปะ
คือผมสองคนเป็นคนชอบกินเค็ม
ผมผมไม่รู้จะแก้ไงละ
แล้วเราก็ต้องเอาเกลือออกมา
เอามีคนบอกว่าเติมเส้นได
เอาเกลือออ้กมา
เพราะว่ามีหลายคนส่งเสียงมาบอกว่าชิมไปชิมมาครึ่งนึงแล้ว
ไอ้ใส่เส้นเพิ่มอันนี้คุณบอกนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณลองชิมอ่ะคุณลองชิมอ่ะ
อ๋อให้ผมชิม
เอาล่ะ
ว่าสนุกจังเลยมาทำอาหารให้คุณดู
ไงคุณคิดเหมือนผมไหม
พี่เข้าใจละเออพี่เข้าใจละว่าที่สำลักกันอยู่เนี่ยไม่ใช่แค่พริกไทยนะคะโอเค
พูดอะไรบ้างสินิดนึงเนาะ
รู้เลยว่าจะต้องบอกว่าแฟนๆไม่ผิดหวังใช่ปะ
ไม่ต้องพูด
โอเค spoil หนักยิ่งกว่า trailer นะคะเออ
เอ่อใครที่ได้กินไปผมขอโทษด้วยนะ
อย่าลืมกินน้ำไปเยอะนะครับหลังจากกินเสร็จ
ได้ได้แล้วแหละ
ได้แล้วแหละ
ได้แล้วแหละโอ้โหแล้วเส้นมันสุกไม่สุกไม่เท่ากันด้วยเยี่ยมยอด
ต้องถามก่อนมีใครอยากลองชิมไหมครับไม่ไม่ไม่มีใครยกมือเลย
หยิบหยิบอันนี้หยิบจานให้หน่อย
โอเคอุ้ยหนักมาก
หรือว่าเราใส่เดี๋ยวเราเอาใส่จานเนาะ
อ๋อใส่จานใช่ไหมครับ
อ๋อใส่จานใช่ไหมครับ
เอาล่ะโหยแบบหน้าตาดีมาก
ทีนี้ทำไงให้มันสวยเอ่ย
ตกแต่ง
ตกแต่งไงดี
ตกแต่งไหม
ตกแต่งเราต้องมีความ
ยังมีใบเหลืออยู่หน่อยนึง
ความคิดสร้างสรรค์
ความคิดสร้างสรรค์
จานนี้ทำไมพิเศษขนาดนี้นะคะนอกจากจะทำเองจัดจานเองนะคะ
ยังเค็มด้วย
โอ้โห
ยังไงดีอะฉันจัดจานไม่เป็นนะ
อ่าผมขอลองดูถึงแม้ผมจะทำอาหารไม่
ได้เลย
มา
เก่งผมจะลองจับดูแล้วกัน
อ่ะมีใบเหลืออยู่ใบหนึ่งนะอยากชุอยากใช้ได้นะ
เอาไงดี
เอาเบคอนมาด้วย
เราจะทำกันยังไงดี
จริงๆอะไรเงี้ยสวยแล้วแล้วเราก็เอาไปตกแต่ง
อ๋อ
อ่า
ตั้งแต่ทำมาเพิ่งมีประโยชน์ตอนนี้
ก็เฮ้ยขอให้คนที่ได้กินอร่อยนะครับ
<laughs>
ตั้งชื่อไหมคะ
อ่ะ
ยังไงดีครับ
ตั้งชื่อว่าอะไรดีครับ อันนี้เหรอ
สปาเกตตี้อย่าลืมกินอย่าลืมดื่มน้ำตาม
สปาเกตตี้
ครับ
เกลือเจ็ดมหาสมุทร
ได้ครับ
คือใครดูวันนี้รู้เลยว่าคือผมติดเค็มนะครับผม
ใช่เพราะเราสองคนชอบกินเค็มอะเราเลยใส่เกลือแบบเยอะนิดนึง
ใช่ อยากกินนะ
แต่ว่าอร่อยครับทุกคน
หิวอะ
เอางั้นคุณกินเลยไหมล่ะเป็นไงครับ
นี่
อร่อยเค็ม
เค็ม
Final Touch ใช่ไหมคะ ต้องมีแบบว่านิดนึงส่งท้าย เอาละค่ะทีนี้มาแล้วอะไรนะ สปาเกตตี้ผัดเบคอนเกลือเจ็ดมหาสมุทร by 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 เชฟปอนและเชฟภูวินนะคะ ถึงเวลาที่เราจะต้องหาเจ้าของแล้วล่ะค่ะว่าใครที่จะเอาเมนูเนี้ยกลับบ้านพร้อมน้ำ
มีคนเอากลับด้วยเถอะ
แล้วนุ่นขอบอกก่อนนะคะว่าคนที่จะเป็นผู้ประมูลได้ไปจะได้อะไรบ้างหนึ่งคุณได้เมนูเนี้ยห่อกลับไปเลยแน่นอนสองรูปโพลารอยด์ค่ะรูปโพลารอยด์ที่จะมีแค่ใบเดียวในโลกและนะคะมาพร้อมกับลายเซ็นของทั้งคู่โอเค
หอมมาก
เป็นไง
ยังไม่หมด
ยังไม่หมด
เหลือเยอะเลย
แหม
อุ้ยแต่เค็มมากอ่ะแต่อร่อยครับอร่อย
นี่ถ้าเมื่อกี้ยังพิเศษไม่พอมีทีมงานซิปซิปมาแล้วนะคะมาถึงกระซิบนะซิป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 มาว่านอกจากจะได้เมนูนี้ได้รูปโพลารอยด์ได้ผ้ากันเปื้อนที่เมื่อสักครู่นี้ทั้งสองคนสวมใส่นะนะคะอ่ะอันนี้เป็นความพิเศษพร้อมลายเซ็นพร้อมไหมคะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งพร้อมไหมโอเค
เขาดูไม่เหมือนตอนแรกเลยตอนแรกคือแบบป้อนไม่เผื่อกรีดดังมากพอถาม
กัน
เออตอน
พร้อมไหมพร้อม
ไม่คือเขามาดูเราแต่เขาไม่อยากกิน
ไม่ลองได้เอาแบบไปไปตั้งโชว์ไว้ก็ได้เลย
เออ
เอ อ
ตั้งโชว์ไงบางครั้งแบบเราเอาไปแล้วเราก็ไปวางไว้บนหิ้งพระอะไรอย่างเงี้ยเออ
ขายเก่งเก่งมาก
ขายเก่งจริงฮะ
ใช่
เก่งเพราะฉะนั้นนะคะเมนูนี้เราจะเริ่มต้นประมูลกันที่ ห้าพัน บาทและจะปิดเพิ่มขึ้นเนี่ยนะคะ
จริง
ขั้นต่ำครั้งละ หนึ่งพัน บาทกติกาเคลียร์นะคะถ้าเคลียร์นุ่นเชื่อว่าทุกคนพร้อมแล้ว
เพื่อการกุศล
อ่า
เออ
ทั้งหมด
นี่
ทั้งหมดเข้าสู่มูลนิธิโฟเด็กอ้าวสปาเกตตี้ผัดเบคอนเกลือเจ็ดมหาสมุทรเริ่มที่
ครับ
ห้าพัน หน้าบัดนี้มา
โอ้
อยู่ที่ เจ็ดพัน บาทเชิญค่ะ หนึ่งหมื่นบาทแล้วตอนนี้ซับขึ้นเรื่อยๆไหน
โห
หนึ่งหมื่น บาทค่ะมีใครอยากจะสู้ยกมือมา ข้างหน้าว่ายังไงอ่ะเชิญค่ะ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ นับหนึ่งแพ็คพร้อมแล้วเอาสิอ้าวฝั่งนี้สู้ไหม
อร่อยก็ได้นะ จริงแล้วมันอร่อย เออนี่นี่นี่ฟัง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 ผู้ชม
แต่แค่แต่แค่ แต่แค่แบบว่ามีความเค็มไปนิดนึงสำหรับคนที่ชอบกินเค็มก็จะชอบครับ ผมบอกแล้วตอนแรกผมขึ้นมานี่ผมเงียบเพราะว่าผมแบบกำลังเครียดอยู่ว่าผมจะทำมายังไงดีครับ
เออ
เออ
แล้วยิ่งปอนบอกว่าปกติไม่เคยทำ
ใช่
เมนูเนี้ยปอนผัดเอง
นี่ฝีมือเขานะ
ผัดเอง ฟลิปเอง ตอนนี้อยู่ที่หมื่นหกนับหนึ่งนุ่นจะนับสองแล้วนะ นุ่นนับถึงสามเท่านั้นนะคะ ถ้าไม่ได้ยินเดี๋ยววิ่งไปหาเอง
หมายถึงว่าราคาใช่ไหม
จริง
อ้าว ยังไง ยังไง ไม่มีใครขยับตัวนะ สี่หมื่นนับสามค่ะ ขอเรียนเชิญปรบมือเลย และนี่ก็คือบุคคลที่พิเศษมากเพราะเขากำลังจะเป็นเจ้าของสปาเกตตี้ผัดเบคอนเกลือเจ็ดมหาสมุทร
ขอบคุณมากนะครับ เอ่อ
จริงๆมันไม่ได้เค็มขนาดนั้นใช่ไหม
ใช่ คุณไม่คือเวลาแป๊บนึงนะพี่ เวลาคุณขายอ่ะ คุณอย่าลังเลสิ แหมบางครั้งอ่ะ
อร่อยมากเลยครับไม่เค็มเลยจริงๆแล้วที่เห็นเกลือมัน
เออ ทำ ทำให้ผมหน่อยก็ได้เออ
มันลอย
โอเค
นี่พี่เขาเชื่อ
อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เพราะว่า
ปากบอกเชื่อแต่สายตาไม่ใช่
ความพิเศษนี้อย่างที่บอกไปแล้วนะคะ ได้สปาเกตตี้แพ็คกลับบ้าน อย่างที่บอกไปแล้วนะคะว่า Good Vibe Good Bite ตั้งใจจัดขึ้นเนี่ย เพื่อจะให้ทุกๆคนนะคะมาสัมผัสประสบการณ์ แน่นอนว่าต้องพิเศษมากๆนะคะ อิ่มไปพร้อมกันแล้วก็ได้บุญไปด้วยกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเซลฟี่นะ หันหลังเลยค่ะ